โอ้โห ดูดิค่ะดิ เศษอาหารพี่กินลงไป วันนี้เราจะแต่งสายฝอนะคะ เขียนชื่อให้โกงเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะคิวพี่ก็ปัดแกงกันเลยนะคะ มีอาโคล่าค่ะ ก่อนจะชมคลิปนี้กัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ให้ให้หนูมีอาโคล่าด้วยนะคะนะคะ ไปเลยค่ะเลย นะคะ สวัสดีค่ะพบกับอีอาโคล่านะคะเดี๋ยวหนูจะแต่งหน้าทองเลยนะคะ เริ่มจากแกะนี่ก่อนนะคะ เพื่อไปกินไอติมก่อนนะคะ ไปกินไอติม ไปไปกินไอติมเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ มีช็อกโกแลตด้วยช็อกโกแลตเยิ้มๆเลยอะค่ะ โอ้โห ดูดิค่ะดิ เศษอาหารพี่กินลงไป โอเคเสร็จแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจาก ทาสั้นก่อนนะคะ ต่อไปทารองพื้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเขียนคิ้วกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะแต่งสายฝอนะคะ เขียนคิ้วให้โกงเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าที่หัวคิ้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะคิ้ว ลงไฮไลท์ก่อนนะคะ เขียนไฮไลท์ค่ะ ไปทาตากันเลยนะคะ ทาสีส้มอ่อนๆลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาลนะคะ ลงสีทองที่กลางตาค่ะ ลงสีทองอ่อนๆค่ะ รอบรอบดวงตานะคะ ต่อไปกีตาร์ด้วยอายไลเนอร์ค่ะ ต่อไปปัดมาคาร่าเองนะคะ ต่อไปไฮไลท์บ้างนะคะ เสร็จก็ปัดแก่งกันเลยนะคะ ไฮไลท์แก้มเห็นนี้นะคะ พุ่งความท้องนะคะ ต่อไปทาปากด้วยสีนูดค่ะ ต่อไปเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะสวยหรือเปล่าคะ ถ้าสวยอย่าลืมกดไลค์ค่ะตรงนี้เลยอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้หนูมีอาคอล่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย